สุดเซอร์ไพรส์ แบมแบมเช็คอินงาน Exclusive Workshop กับแฟนๆ Top Spender ของ YSL Beauty งานนี้แฟนๆ มีกรี๊ดแตก เรียกได้ว่าถึงไทยปุ๊บ ก็ประเดิมงานให้แฟนคลับสดชื่นกันไปเลยนะคะเนี่ยสำหรับหนุ่มแบมแบมกันพิมุกพัวกุล หรือแบมแบม GOT7 ที่เป็นทั้งนักเต้นที่ประสบความสำเร็จ และนักร้องที่มีชื่อเสียง และความครีเอทีฟอันที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเขา ที่ใส่ลงไปในทุกชิ้นงานที่เขาทำยังทำให้แบมแบมประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านอีกด้วย และถือว่าความพยายามของเขานั้นไม่เคยสูญเปล่าเลยค่ะ เพราะอย่างล่าสุดแบมแบมยังเป็น brand ambassador
ของทีมบาสเกตบอล
ชื่อดังระดับโลกอย่าง Golden State Warrior อีกด้วย และงานนี้เขาก็เป็นชาวเอเชียเพียงคนเดียวที่เข้าไปยืนอยู่จุดนั้น และล่าสุดของล่าสุดหลังจากที่แบมแบมลงเครื่องถึงไทยแล้ว แบมแบมยังได้เช็คอินงาน Exclusive Workshop กับแฟนๆ Top Spender ของ YSL Beauty ในฐานะ Beauty Muse อีกด้วย และยังได้ร่วมถ่ายรูปกับแฟนๆ อีกด้วยค่ะ แถมยังพูดทิ้งท้ายว่ามีความสุขมากๆที่ได้กลับไทย สุดยอดกันเลยจริงๆนะคะ กับหนุ่มแบมแบมกันพิมุกภูวกุล จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ